คำเตือนของนักลงทุนชื่อก้องโลกอย่างจอร์จโซรอสนะคะ คนไทยอาจจะคุ้นเคยชื่อเขาดีนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งเลยที่หาโอกาสนะคะ จากการที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าอย่างหนัก จนทำให้เราเผชิญนะคะกับเหตุการณ์ตัวต้มยำกุ้ง crisis เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ล่าสุดออกมาเตือนค่ะ เกี่ยวกับภาพของเศรษฐกิจจีนนะคะ ว่ากำลังเข้าสู่วิกฤตเศรษฐกิจจริง เนื่องจากว่าไม่สามารถจัดการกับปัญหาอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังเป็นวิกฤตนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานเกินไปจนไม่สามารถเรียกความเชื่อมั่นในภาคอสังหาริมทรัพย์ให้กลับมาได้ค่ะ เรื่องนี้นะคะ จอร์จโซรอสเขาไปกล่าวสุนทรพจน์ที่สถาบันฮูเวอร์ของทางสแตนฟอร์ดนะคะ บอกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเนี่ยไม่สามารถพลิกฟื้นความเชื่อมั่นในภาคอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ได้สำเร็จ หลังจากที่บรรดาบริษัทนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยทยอยออกมายอมรับนะคะว่าผิดนัดชำระหนี้อย่างต่อเนื่อง ส่วนราคาที่ดินและอพาร์ตเมนต์ก็ปรับตัวลงอย่างรุนแรงทีเดียวค่ะ โดยในมุมของโซรอสนะคะบอกว่าการเติบโตอย่างรวดเร็วของอสังหาริมทรัพย์ในจีนเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากนโยบายการกระตุ้นของรัฐบาลท้องถิ่นนะคะที่เชิญชวนให้ชาวจีนเก็บออมและลงทุนในที่ดิน ซึ่งนั่นเป็นโมเดลการเติบโตที่ไม่ยั่งยืน และเมื่อรัฐบาลส่วนกลางมาออกมาตรการควบคุมเพื่อเลี่ยงความเสี่ยงภาวะฟองสบู่ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ ก็กลับทำให้เกิดปัญหาตามมาค่ะ เพราะว่าบริษัทอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายนะคะขาดสภาพคล่องจนมีปัญหาในการชำระหนี้ไม่เว้นแม้แต่รายใหญ่อันดับต้นๆของตลาดอย่าง China Evergrande นะคะ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลจีนเนี่ยได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ที่เราพูดคุยกันเนี่ยบอกว่าเข้าไปช่วยเหลือดูแลในการปรับโครงสร้างหนี้แต่จนถึงขณะนี้โซรอสบอกว่ายังไม่มีความชัดเจนเลยเกี่ยวกับการจัดการแก้ไขวิกฤตที่เกิดขึ้น การเจรจากับเจ้าหนี้ก็ยืดเยื้อออกไปนะคะ ยิ่งทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนลดลงเรื่อยๆ ยากที่จะฟื้นคืนและในที่สุดค่ะโซรอสเชื่อว่าจีนจะหนีไม่พ้นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ และเหล่าผู้คนที่เสียผลประโยชน์ก็จะกลายเป็นกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในท้ายที่สุดนะคะอย่างไรก็ตามหลายคนจับตาเพราะว่าโซรอสเป็นคนหนึ่งที่ออกตัวแรงอยู่แล้วนะคะว่าเขาไม่ชอบจีนนะคะแล้วก็ไม่สนับสนุนให้ไปลงทุนในจีนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะย้อนกลับไป สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยโซรอสเป็นคนหนึ่งเลยนะคะที่ออกมา action นะคะเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจของพรรคคอมมิวนิสต์นะคะที่เขาไม่เห็นด้วยที่ระบบเศรษฐกิจเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ถือว่าในช่วงเดือนกันยายนนะคะโซรอสก็วิจารณ์ไปถึง BlackRock ด้วยนะคะบริษัทจัดการลงทุนที่มี Asset Under Management มากที่สุดในโลกเนี่ยนะคะบอกว่าการที่ BlackRock เนี่ยนะคะไปทำธุรกิจในจีนเนี่ยเป็นการตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นการวิจารณ์ไม่ใช่แค่รัฐบาลจีนหรือว่าการที่เข้าไปลงทุนในจีนแต่ว่า มีการวิจารณ์ไปถึงบริษัทที่เข้าไปลงทุนในจีนอย่าง BlackRock ด้วยค่ะแต่อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับจีนเช่นกันนะคะก็คือทางด้านทางการจีนค่ะล่าสุดนะคะมีการกำหนดเขตแดนนะคะที่จะทดลองใช้ระบบบล็อกเชนในประเทศแยกกันนะคะคุณผู้ชมคือบล็อกเชนเนี่ยเป็นเทคโนโลยีนะคะแต่ว่าตัว Digital Asset นะคะตัว Cryptocurrency เนี่ยเป็นหนึ่งในประเภทสินทรัพย์ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเท่านั้นแต่ว่าอุตสาหกรรมอื่นๆก็สามารถนำบล็อกเชนมาพัฒนาได้เช่นกันแม้จีนจะแบนตัว Digital Currency แต่เขาไม่ได้ต่อต้านเรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเชนซึ่งเป็นพื้นฐานหนึ่งในการพัฒนา Digital Currency นะคะล่าสุดเองนะคะก็ออกกำหนดเขตนะคะว่าจะให้มีการใช้พื้นที่เหล่านี้นะคะในการพัฒนาระบบบล็อกเชน ซึ่งก็มีทั้งกรุงปักกิ่งเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นรวมอยู่ในนั้นด้วยค่ะซึ่งมีทั้งหน่วยงานภาครัฐมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลธนาคารหรือว่าบริษัทที่ทำเกี่ยวกับยานยนต์และพลังงานนะคะมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ แห่งค่ะที่จะเข้าร่วมทดสอบแอปพลิเคชันบล็อกเชนในครั้งนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความพยายามนะคะของสีจิ้นผิงที่ไม่อยากให้ประเทศนั้นพลาดโอกาสหรือว่าตกขบวนในการพัฒนาความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจากบล็อกเชนนั่นเองนะคะซึ่งเวลาเราติดตามข่าวสารก็ต้องมองให้ครบทุกมุมนะคะเพราะว่าแม้เขาจะแบนในส่วนของคริปโตเคอเรนซีเพราะว่าอาจจะส่งผลต่อเสถียรภาพของระบบการเงินนะคะหรือเขามองว่าอำนาจในการที่จะควบคุมนะคะอาจจะหายไปจากการดำเนินนโยบายแบบพรรคคอมมิวนิสต์นะคะแต่ว่าบล็อกเชนที่จะช่วยสนับสนุนเทคโนโลยีในธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่แค่ธุรกิจการเงินเพียงอย่างเดียวเขาไม่ได้ต่อต้านและยังสนับสนุนด้วยค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ